สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้านาจะมานำเสนอแบ่งปันให้รับชมนะคะ ธนบัตร แบบที่เก้าค่ะ รุ่นที่หนึ่งนะคะ ตัวเลขสีแดงอันนี้ครบ หกลายเซ็นค่ะ ทั้งหมดจะมีหกลายเซ็นด้วยกันนะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะ หกลายเซ็นนะคะ ก็จะมีนะคะ ลายเซ็นคู่นะคะ คู่แรกคือวิเล้งนะคะ มี ยี่สิบห้า หมวดนะคะ นี่ค่ะ วิเล้งนะคะ ยี่สิบห้า หมวดค่ะใบที่สองนะคะ คู่ที่สองวิเดชค่ะ วิเดชนะคะ อันนี้จะมีสามหมวด วิเดชนี่จะหายากสุดเลยนะคะ นะคะ มีราคาหายากสุดเลยนะคะ วิเดช ส่วนที่สอง ที่สามแล้วนะคะ ที่สาม ปอแปลกค่ะ แปลกเดชนะคะ อันนี้จะ สิบเจ็ด หมวดด้วยกันทั้งหมดนะคะ ปอเดชนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบเจ็ด หมวดนะคะ ต่อมาค่ะ มนูเดชนะคะ มนูเดชนะคะ มนูเดชนี้เยอะค่ะนะคะ ทั้งหมดจะมี สี่สิบเจ็ด หมวดค่ะ ถ้าทั่วไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ เยอะสุดค่ะ ต่อมานะคะ เผาเดช เผาเดชจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเผานะคะ เผาเดชนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า หมวดค่ะ สุดท้ายนะคะ อันนี้ก็หายากนะคะ เผาเสริมค่ะ เผาเสริมนี่จะมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ หมวดนะคะ เผาเนี่ยค่ะ เผาสำเภานะคะ เสริมค่ะนะคะ รัฐมนตรีว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เสริมนะคะ ผู้ว่าการ ผู้ เอ่อ รัฐมนตรีว่าว่าการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เผาค่ะ จะสังเกตเห็นว่านะคะ ผู้ว่าการธนาคารจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ จะมีเดทเยอะมากนะคะ อยู่หลายสมัยค่ะ นะคะ ส่วน เอ่อ รัฐมนตรีนะคะ จะเปลี่ยนตลอดค่ะ เปลี่ยนบ่อยมากนะคะ รัฐมนตรี ค่ะ ตาม สมัยของรัฐบาลชุดนั้นๆนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนบ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็จับคู่กันค่ะ ส่วนคู่ที่รัฐมนตรีดำรงตำแหน่ง ระยะสั้นที่สุดนะคะ ก็จะลายเซ็นก็จะน้อย ก็จะเป็นที่หายากนะคะ เช่นนี้ค่ะ วิเดช วิเดชนี่มีแค่สามหมวดเท่านั้นนะคะ เป็น หายากที่สุดในแบงค์ หนึ่งบาทตัวเลขสีแดงค่ะนะคะ วิเดชนะคะ มีเพียงสามหมวดเท่านั้นนะคะ สาเหตุที่วิเดชมีสามหมวดเพราะว่าวิเล้งก่อนหน้าแล้วนะคะ แล้วพอมาวิคู่กับเดชนะคะ วิก็จะหมดสมัยค่ะ ก็เปลี่ยนไปก็เป็นแปลกขึ้นมาแทนนะคะ ทุกคน เป็นว่านะคะ วิเดชนะคะ หายากสุดนะคะ มีแค่สามหมวดนะคะ รองมาก็จะเป็นเผาเสริมนะคะ มีสี่หมวดนะคะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอแค่นี้ขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีค่ะ